่งเสริมสุขภาพของวิชาพ,พละศึกษาซึ่งจัดทำโดยนักเรียนชั้นม6ทับ2โรงเรียนสีรัตนราชนุเคา oh God, คะเป็นโยคะค่ะ You don't... In the air like you don't care สวัสดีค่ะหลังจากที่เพื่อนๆได้ชมคลิปไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามเพื่อนๆกันว่ากีฬาแอโรบิกโยคะคุลและคุณมีประโยชน์อย่างไรนะคะเชิญตามมาเลยคะ่ะส,สวัสดีค่ะ,คะอยากจะสอบถามว่าตั้งแต่หลังจากที่เล่นโยคะมามีประโยชน์อย่างไรบ้างคะช่วยบรรเาอการปวดื่อยนึง,<อ>งามงาจากการทำงานรว่าการออกกำลังกายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูประโยชน์ของฮูล่าฮูปกันนะคะสวัสดีค่ะอยากสอบถามว่าหลังจากที่เล่นฮูล่าฮูปไปนี่มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะช่วยทำให้สัดส่วนต่างๆของร่างกายมีความกระชับมากขึ้นและช่วยเผาผลาญไขมันจากบริเวณออกไหมคะนีนะคะกีฬาแอโรบิกสวัสดีค่ะอยากสอบถามว่าหลังจากที่เล่นแอโรบิกไปนี่ มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะการเล่นโนมิกนะคะก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะแล้วก็จะช่วยทำให้การขั่นของร่างกายได้ดีขึ้นค่ะเพราะเราได้ออกฤทธิ์ของร่างกายค่ะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดี้นเยเร็วเร็วดิเฮ้ยีมันติดเจียง I <laughs>